ครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอนเพื่อนๆนะครับ แก้การถูกล็อก use login นะครับจากค่ายสล็อตนะครับเป็นของค่ายสล็อต PG นะครับ นะ วิธีการแก้ล็อคยูสนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทันทีเลยนะครับ การถูกล็อกยูสเนี่ยก็คือการที่ถูกค่ายสล็อตนะครับ ค่ายเกมเว็บพนันเนี่ย ล็อก IP address นะครับว่ามีแหล่งที่มาจากมือถือเครื่องไหนรุ่นอะไร ยี่ห้ออะไรนะครับ แล้วก็เบอร์อะไรด้วยนะครับผมนี่ครับตอนนี้ผมสาธิตอยู่ที่มือถือ Samsung นะครับผมเป็นมือถือระบบ Android นะครับ <coughs> นะอ่ะผมจะบอกให้ว่าข้อเสียของมันคืออะไร การล็อก use เนี่ยก็คือการล็อก DNS IP นะครับ มันก็ไม่ต่างอะไรกับ การที่ โดนกระทรวง DSI นะครับบล็อกเว็บ Pornhub นะครับเนี่ยเห็นไหมมันเข้าไม่ได้นะครับเนี่ยจะเข้ากี่ทีกี่ทีก็ไม่ได้นะครับเห็นไหม <coughs> ขอไปครับทีเนี้ย การแก้ล็อก use เนี่ยก็จะเป็นการปลดล็อก IP DNS นะครับที่มันจะทำให้ไม่ถูกเข้าบันทึกประวัติการเข้าชมใดๆทั้งสิ้นนะครับ นั่นก็หมายความว่า เว็บพนันหรือค่ายสล็อตเนี่ยก็จะไม่สามารถบันทึกประวัติการเล่นจาก device อุปกรณ์ของเพื่อนๆได้นะครับ ในขั้นแรกนะครับแตะที่ตัวนี้ กดไปที่ setting นะครับผม นะของผมเป็นภาษาอังกฤษนะครับ จากนั้นก็ มาที่ privacy and setting นะครับ ตัวนี้นะครับ นะแล้วก็ให้เราเลื่อนลงมานิดนึงนี่นะครับ use secure DNS นะครับ ถ้าภาษาไทยผมไม่รู้แต่ให้เพื่อนๆดูอักษร DNS นี้ไว้นะครับนะก็กดเป็น choose another provider นะครับ คือเลือกเป็นตัวอื่นนะครับ ถ้าเป็นตัวบนนะครับ ก็จะเป็นการใช้ IP จากค่ายอินเทอร์เน็ตนะครับ ที่เพื่อนๆติดตั้งอยู่ที่บ้านหรือของซิมเพื่อนๆนะครับนะไม่ว่าจะเป็น 3BB AIS 2 dtac นะครับนะ แล้วก็ตามมาเป็นย้ายไปที่ Cloudflare ครับตัวนี้ ย้ายไปที่ Cloudflare ครับ จากนั้นก็ย้อนกลับครับผม ย้อนกลับนะครับ <coughs> เห็นไหมเดี๋ยวดูนะ พอผมเข้าเว็บ Pornhub นะครับ กด reload ไปเลย ตัวนี้ ปุ๊บ เห็นไหมครับ มันก็จะสามารถเข้าเว็บได้ทันทีทันใดเลยนะครับผมเพื่อนๆ ก็จะมีคอนเทนต์มากมายให้เพื่อนๆดูนะครับ ทีนี้มันส่งผลดีกับการเล่นสล็อตของเพื่อนๆยังไงนะครับ ไปดูกันนี่ครับ user นี้นะครับ มีเดี๋ยวเงินทุน มี 5,000 บาทนะครับ กด refresh ก่อนอ่ะไปที่สล็อต PG กันเลยครับผม นะครับ ไปที่สล็อต PG กันเลย รอสักครู่นะครับผม เพื่อนๆจะต่อ Wi-Fi หรือใช้อินเทอร์เน็ตมือถือก็ได้นะครับผม โหลดนานมาก อินเทอร์เน็ตผมช้านะครับ ต้องขออภัยด้วย กดสล็อตใหม่ โอ้โห ช้าจริงๆ เดี๋ยวขออนุญาตต่อ Wi-Fi ดีกว่านะครับ ต่อ Wi-Fi ดีกว่าเพื่อนๆแป๊บนึงนะ ผมขอโยกมือถือมาต่อ Wi-Fi ก่อน <coughs> เดี๋ยวมันช้าครับไปไม่ไหว โอเคครับมาละ ต่อ Wi-Fi เรียบร้อย โอเคเดี๋ยวล็อกอินใหม่แป๊บนึงครับ โอเคครับป่ะนี่ค่ายสล็อต PG มาแล้วอ่ะ โอเคป่ะเดี๋ยวผมจะสาธิตเกมให้ดูเลยนะครับผมก็เอาเป็นLucky Neko ไหม เดี๋ยวเล่นให้เพื่อนๆดูก่อนว่าการปลดล็อกยูสแล้วเนี่ยมันดียังไงตอนนี้เงินทุนของผมอยู่ที่ 5,000 บาทนะครับไอ้2370ยอดเงินเก่านะครับเดี๋ยวผมกด refresh ให้ดูมันก็จะกลายเป็น 5,000 นะครับแป๊บนึง นะฮะเดี๋ยวเพื่อนๆจะสงสัยว่าเอาเงินมันเท่าไหร่กันแน่กด refresh นะครับ กด refresh 5,000 นะครับ เรียบร้อยแล้ว อัตราชนะตัวนี้ไม่ต้องสนใจเลยครับผมเพราะประวัติการเล่นไม่มีแล้วล็อกยูสไม่มีนะครับ ไป โอเคเรียบร้อย <coughs> เดี๋ยวดูกันเลยนะครับดีขึ้นทันตาเห็นเลยครับ แน่นอน อันนี้ผมได้ลองมาหลายครั้งแล้วนะครับก็พบว่าใช้ได้จริงนะ โอเคโหลดใกล้เสร็จแล้วครับ เรียบร้อยกดเริ่มกันเลยครับนะ โอ้โหเน็ตช้าเกินไปนะครับต้องขออภัยจริงๆไม่เป็นไรเดี๋ยว reload ใหม่ สักครู่นะครับเพื่อนๆนะ กลัวเพื่อนๆใจร้อนนะครับเนี่ย อธิบายอีกครั้งนะครับการแก้ล็อคยูสถ้าเพื่อนๆทำตามไม่ทันก็ย้อนกลับไปทำที่ต้นคลิปนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เป็นเว็บสาธิตที่ผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยเดี๋ยวผม bet ไปเลยครับ100 บาทนะครับ 5,000 เนี่ย มันก็ได้ประมาณ50 bet นะ ถ้า bet 100มันก็จะได้50หมุนไม่เป็นไรลุ้นกันไปครับ ต่อเนื่องกันเลยครับ ไปครับ เปิดเทอร์โบหน่อยนะครับเพื่อ เร่งเรื่องนะครับเร่งการหมุนนะครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะชมคลิปนานเกินไปนะครับ นะเพื่อนๆ ตอนนี้ได้มาแล้วครับ 3,000 ครับ สวยมาก เรียกว่าแตกตั้งแต่ไม้แรกกันแรกๆกันเลยนะ ดีขึ้นเยอะครับ สวยครับ นะครับ เรียบร้อยครับ โอเคครับสวยมาก แตกดีมากครับเนี่ยเข้าเล่นไม่ถึง5 นาที 10 นาทีนะครับก็มายอดเงินก็มาแล้วครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราผมลองเปลี่ยนเกมให้เพื่อนๆดูก่อนนะครับ เปลี่ยนเกมมา กดย้อนกลับมา <coughs> โอ้โห ไปดูยอดเงินนะครับ refresh ก่อน ยังไม่มานะครับ <coughs> ช่างมันไม่เป็นไร เดี๋ยวเล่นต่อไป ดีมันออกระหว่างเบ็ดนะครับ <laughs> ก็เป็นอย่างนี้แหละ ไปที่ค่าย PG เช่นเคย ค้างกันเลยครับ ตอนนี้ โอเค ยอดเงินมาแล้ว แต่เมื่อกี้ ดีเบ็ดออกระหว่างเบ็ดนะครับ มันก็จะมีรวนๆนิดนึง ไม่ต้องสนใจเรื่องเล็ก ต่อไปเดี๋ยว เกมอะไรก็ได้ครับ ตอนนี้เกมเก่าๆก็ได้ครับ ได้หมด จะใหม่จะเก่าได้หมด เอาสาวนาเกลือนะครับ สาวนาเกลือครับ โอเค รอโหลดแป๊บนึงครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ การทำวิธีการแก้ล็อกยูสเนี่ย เราก็ทำแค่ครั้งเดียวนะครับผม แค่นั้นเอง ไม่ได้ทำหลากหลายขั้นตอนเลยนะ แค่เข้าไปที่ setting นะ แตกดีแน่นอน กดเริ่มกันเลยครับ ยอดเงินต่อเนื่องนะ เบ็ด100ไป จัดสาวนาเกลือกันไปครับ สาวนาเกลือนิ่งมากครับ เงียบกิ๊บ เข้า free spin ครับ สวยงามมาก เริ่มเลยครับ โอเค สวยงามครับ กินดีมาก เพื่อนๆลองทำดูนะ ผมว่าได้กำไรแน่นอน จะมากจะน้อยเนี่ยมันก็แล้วแต่ตา test ได้เลยครับ <coughs> นี่ครับ เข้า free spin แล้วก็ถ้าได้ยอดสูงขนาดนี้ 3,000 แล้วเนี่ย ในรอบหมุนที่ 3 เนี่ย ผมว่าสบายใจแล้ว เห็นไหม นิ่ง ตอนนี้นิ่งมาก โอ้ไม่ให้ลุ้นเลยนะครับ ไม่ออกหน้าเลยนะครับ โอ้โห J 3ตัวเท่านั้น คูณ 14 ถือว่าสูงมากครับ ตรงนี้คูณ 14 สูงมาก จบที่ตรงนี้นะครับ ก็ได้มา 3,000 ครับ ก็ถือว่าหวานแล้วครับ ได้ free spin มา 3,000 เนี่ย นะ โอเค จบที่ตรงนี้นะครับ เพื่อนๆ ขอบคุณมากครับ ที่รับชมคลิปจนจบ แล้วก็ถ้าผมมีสูตรดีๆ หรือเทคนิคดีๆอะไรเนี่ย ผมก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆได้รับชมนะครับ รับรองเป็นประโยชน์แน่นอนครับ สวัสดีครับ